วันนี้นะครับทางกู้ภัยกระนวน สมาคมศาลเจ้าปู่เจ้าย่าหนองโกนะครับ ก็ จะได้เข้ามาทำการนะครับ รับมอบรถ พยาบาลรถตู้พยาบาลนะครับ ที่ปลดประจำการ ของทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนนะครับ ที่จะมอบให้กับทางกู้ภัยกระนวนเนี่ยไว้ใช้ในส่วนของงานกู้ภัยนะครับ คอยให้บริการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ตกทุกข์ได้ยากหรือมีอาการเจ็บป่วยภายในพื้นที่อำเภอกระนวนและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ วันนี้ท่านผอ.วิโรจน์ เลิศรัตนพงศ์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนก็ จะได้ ทำการมอบนะครับ ในส่วนของรถตู้พยาบาลคันนี้นะครับ ที่ปลดประจำการเนี่ย ให้กับทางกู้ภัยกระนวนไว้ใช้นะครับ ซึ่งท่านก็ได้เล็งเห็นแล้วนะครับว่า โดยเฉพาะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะครับ เราเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ทางกู้ภัยกระนวนนะครับ ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการรับส่งผู้ป่วย ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ทำให้เราเนี่ยมียอดรับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เข้าไปให้การช่วยเหลือเนี่ย สูงเป็นอันดับสองของจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ รองจากอำเภอภูเวียง นะครับ ที่ผ่านมาเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ และด้วยรถตู้นะครับ รถตู้ที่เรามีกันอยู่สองคัน ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เสื่อมโทรมนะครับชำรุดทรุดโทรมไปตาม อายุของตัวรถนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ บางคันก็น็อกกลางทางระหว่างระหว่างไปรับผู้ป่วยมาแล้วด้วยนะครับ คือรับผู้ป่วยเดินทางมาจะมาโรงพยาบาล เครื่องพัง เครื่องพังระหว่างทางก็มี เราก็ต้องอาศัยรถคันอื่นนะครับ เข้าไปช่วยทยอย เปลี่ยนถ่าย ผู้ป่วยแทนอีกนะครับ ก็ พูดง่ายๆก็ว่าใช้ไปซ่อมไปนะครับ แต่วันนี้ก็ถือเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นข่าวที่ดีของเรานะครับ ที่จะได้ รถตู้คันใหม่เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นรถมือสองรถปลดประจำการนะครับ แต่ก็คืออยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับ ก็เป็นข่าวดีของอาสาสมัครกู้ภัยกระนวนนะครับ ที่จะมียานพาหนะนะครับ เข้ามาเสริมทัพนะครับ ช่วยให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอกระนวนและอำเภอใกล้เคียงนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์การแพทย์บางส่วนที่ท่านก็ที่ทางโรงพยาบาลก็ได้มอบไปให้ด้วยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะรายงานเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ